นโยบายเศรษฐกิจที่ท่านต้องการจะไฮไลท์ขึ้นมานะฮะให้สำหรับนักธุรกิจที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ
ขอบคุณพี่เวนะครับ แล้วก็ขอบคุณชาวสเกลเลอร์ทุกๆท่านนะฮะอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับพรรคชาติพัฒนากล้ามีแนวนโยบายเศรษฐกิจชัดเจนนะครับ อันดับแรกเรามองว่าหลังวิกฤตโควิดสามปีเนี่ยประเทศไทยต้องการรัฐบาลที่หาเงินเก่ง นะครับเพราะเราเราพูดง่ายเรากรอบกันมาสามปีค้าขายกันไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองขั้วนะฮะความเสี่ยงในเรื่องเศรษฐกิจถดถอยความเสี่ยงในเรื่องของการแบ่งข้างของมหาอำนาจเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในภาวะความเสี่ยงฉะนั้นอันดับแรกเน้นหาเงินสอง เราไม่ใช่พรรคเน้นประชานิยม เราไม่ชอบแจกเงิน นะครับแต่เราจะเป็นพรรคที่เรียกว่าโอกาสนิยมหรือการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการทุกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายเล็กนะฮะซึ่งค่อนข้างเสียเปรียบรายใหญ่ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือโครงการหาเงินเข้าประเทศห้าล้านล้านบาทอันนั้นเป็นเงินใหม่นะครับจากโครงการที่เรียกว่าเศรษฐกิจเฉดสีทั้งเจ็ดนะฮะยกตัวอย่างเช่นเศรษฐกิจสีฟ้าเป็นสายเทคนะครับแค่ตัวเดียวเลยฮะอย่างทำแอปเรื่องของการท่องเที่ยวจองโรงแรมปีนึงเนี่ยเราเสียเงินให้ต่างชาติอย่างปีที่ผ่านมาแสนสองหมื่นล้าน เฉพาะค่าจองโรงแรมผ่าน online agent นะครับถ้าเราทำเองล่ะนี่คือตัวอย่างหรืออย่างเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะฮะเราอยากผลักดันให้เกิดพันธบัตรป่าไม้ลดคาร์บอนเครดิตเพิ่มคาร์บอนเครดิตให้ประเทศลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วทำให้เกษตรกรเปลี่ยนมาปลูกไม้ยืนต้นไม่ใช่พืชไร่ นะครับซึ่งตอนนี้ตลาดรองรับมหาศาลนะครับในตะวันออกกลางเขาอยากจะเปลี่ยนทะเลทรายเป็นป่า หรือแม้กระทั่งจีนซึ่งมีปัญหาเรื่องพายุฝุ่นทะเลทรายเขาก็อยากเปลี่ยนทะเลทรายเป็นป่า ทั้งสองประเทศเนี่ยพื้นที่ที่เขาอยากปลูกป่าเนี่ยผมว่าใหญ่กว่า ซี แอล วี ฉะนั้นโครงการพันธบัตรป่าไม้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเกษตรกรมามา มา ลงทุนปลูกป่าระยะยาวเนี่ยเราขายได้เป็นหลายสิบปีเลยครับแล้วปีหนึ่งออเดอร์เนี่ยหลายพันล้านต้นนะครับ มันสามารถทำได้เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Liquid Nano Clay นะฮะเป็นเป็นเทคโนโลยีจากสตาร์ทอัพนอร์เวย์นะครับเปลี่ยนทรายให้กลายเป็นดินถ้ามีการปลูกไม้ยืนต้นอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สายมูหลายคนอาจจะงงๆคืออะไรเราอยากให้การท่องเที่ยวเราเราบูมนะฮะเราก็มีเศรษฐกิจสายมูอยู่แล้วนะฮะมีรายละเอียดเยอะแยะเดี๋ยวมีเวลาจะจะทำ คือก่อนที่จะไปที่เศรษฐกิจเฉดสีเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้ปัญหาคือปัญหาโครงสร้าง ประเทศนี้เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาด้วยนโยบายประชานิยมครับเราจะสำเร็จแต่เราเชื่อว่าการแก้ปัญหาโครงสร้างอย่างยั่งยืนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้จริงๆนะฮะอันดับแรกคืออะไรโครงสร้างราคาพลังงานครับ นะฮะคุณกรณ์จาติกาวนิชนะฮะไม่ให้พี่กรณ์ตรงนี้นะ แกสู้มาเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วตั้งแต่โครงสร้างราคาพลังงานค่าการกลั่นอะไรต่างๆค่า เอฟ ที นะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราคิดว่าโครงสร้างราคาพลังงานเนี่ยต้องปรับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจถ้าตัวนี้ถูกลง เศรษฐกิจไทยก็มีต้นทุนที่ถูกลงนะครับสองการเข้าถึงเงินทุนนะครับอันนี้เราใช้นโยบายยกเลิก Blacklist Bureau หลายคนก็สับสนนะครับเฮ้ยไปยกเลิกเครดิตบูโรหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่แต่เราอยากจะเปลี่ยนระบบ Blacklist เนี่ยมาเป็นระบบ credit score ซึ่งจริงๆถ้าใครติดตาม FinTech เนี่ยอย่าง Ant Financial เนี่ยผมว่าจะเข้าใจเพราะว่ามันจะทำให้การประเมินสินเชื่อเนี่ยมีรายละเอียดมีข้อมูลเป็น Big Data และใช้ เอ ไอ ในการคำนวณซึ่งในจีนนี่ประสบความสำเร็จมโหฬารนะครับดอกเบี้ยถูกลงคนเข้าถึงเงินทุนมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ย เอ็น พี แอล ต่ำมาก นี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำ อันที่สามเราอยากจะลดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งคนกินเงินเดือนฉะนั้นเรามีนโยบาย สี่หมื่น บาทไม่ต้องเสียภาษีนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย จะทำให้คนที่มีรายได้น้อยไม่ถึง สี่หมื่น เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลยคนรายได้เยอะก็ได้ด้วยนะครับคำนวณแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยประหยัดไปได้เดือนหนึ่งถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นการอัดฉีดเศรษฐกิจที่ผมคิดว่าใช้เงินต่ำเพราะว่าเอาดูตัวเลขประชากรคนที่กินเงินเดือนต่ำกว่า สี่หมื่น เนี่ยเราใช้เงินแค่ หกพัน ล้านเอง นะฮะขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าทุกเลนของระดับเงินเดือนเราใช้เงินแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านแต่เราสามารถอัดฉีดกำลังซื้อได้เดือนหนึ่งเป็นหลายพันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากปรับโครงสร้างเรามั่นใจว่าถ้าเราปรับโครงสร้างสามอันนี้อันที่สี่คือการปรับโครงสร้างระบบราชการซึ่งต้องการให้เกิด Digital Government มันจะต้องเกิดกันเป็นข้าราชการทำงานอยู่บนมือถือทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้คอร์รัปชันยากมี digital footprint โครงสร้างทั้งสี่อันเนี่ยแหละครับที่เราอยากจะปรับแล้วเราจะนำไปสู่การหารายได้อีกห้าล้านล้านจากเศรษฐกิจเฉดสีที่ว่าเวลาหมดพอดี
ไอ้ที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยในรอบแรกเนี่ยนะฮะท่านคิดว่าท่านจะจัดสรรยังไงฮะถ้ามันไม่มีท่านจะหามาด้วยวิธีอะไร
กรอบนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเราใช้เงินน้อยมากนะฮะถ้าใครเห็นตารางที่บางสื่อบางสำนักเนี่ยเขาทำออกมา พรรคชาติพัฒนากล้าไม่ติดในเรื่องของการใช้งบประมาณเลยนะฮะเราใช้วิธีการใช้งบประมาณของเราประหยัดมากๆแล้วเราก็หวังว่าการเปลี่ยนโครงสร้างพวกนี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนทางธุรกิจเพิ่มด้วยซ้ำนะง่ายๆครับเหตุที่เราไม่ใช้นโยบายประชานิยมเนี่ยส่วนหนึ่งเรารู้เลยครับเมื่อไหร่ก็ตามมีการลดแลกแจกแถมจากภาครัฐมากเท่าไหร่สุดท้ายจะกลับมาเป็นภาษี ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนเสมอ นะครับมันหนีไม่พ้นเลยครับไม่ว่ารัฐสวัสดิการหรือนโยบายประชานิยมสุดท้ายต้องรีดภาษีหนัก นะฮะฉะนั้นเราคิดว่าภาวะหลังโควิดเนี่ยมันไม่เหมาะกับการทำประชานิยมสองก็คือมันมีความเสี่ยงด้วย ตอนนี้ประเทศไทยมีความเสี่ยงอยู่นะครับหนึ่งจากขั้วมหาอำนาจที่แบ่งข้างกัน สองความเสี่ยงกับ กัมพูชา เรามีปัญหาเรื่องเกาะกูดนะครับตอนนี้ โดยเฉพาะยิ่งแหล่งขุมทรัพย์พลังงาน ห้าล้านล้านบาท เห็นไหมครับ หลังๆกัมพูชาเขามีท่าทีกับเราเป็นลบมาก นี่กำลังเริ่มโหมลงนะครับ ความเสี่ยงในเรื่องการทำสงคราม แย่งชิงเกาะกูดมีไม่ใช่ไม่มีนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังฉะนั้นภาวะแบบนี้เนี่ยการใช้นโยบายประชานิยม หรือการใช้งบประมาณเกินดุลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นนะฮะคราวนี้แล้วอย่างนี้เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง เรากลับมาที่พื้นฐานครับ ประเทศไทยเนี่ยเรามีสินค้าดีที่คนอยากซื้ออยากใช้ไหมคำตอบคือไม่พอครับ ดีไม่พอ เราดีพอจะส่งออกไหมมันส่งออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ก็จริง แต่มันไม่มีมูลค่าเพิ่มครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกลับมาคือทำเรื่องพวกนี้ ถ้าเราดูปัญหาโครงสร้างนี่จะเห็นเลยว่าพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยทนชนกับทุนผูกขาดทั้งหมด แต่การชนกับทุนผูกขาดไม่ว่าทุนพลังงาน ทุนธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ใช้วิธีแบบชนแบบชนแล้วชนเลยอ่ะคือชนแบบนั้นผมว่ามันพังพินาศทั้งคู่ แต่เราใช้วิธีเปลี่ยนทุนผูกขาดเป็นทุนเผื่อแผ่ ผ่านกลไกตลาดทุนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมติผมอยากจะสนับสนุนสุราเสรี สุราผลไม้ไทยที่เกษตรกรไทยของเราเนี่ยมีของดีมีวัตถุดิบชั้นเลิศของโลก แต่เราอยากผลิตให้เป็นสุรา มันติดข้อกฎหมายจากทุนผูกขาดนะฮะถ้าสมมุติเราเปลี่ยนจากเกษตรกรเนี่ยมารวมตัวเป็นรูปสหกรณ์การเกษตรนะครับ เอาสหกรณ์การเกษตรนั้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ มีทุนใหญ่ร่วมด้วยไม่ว่า เพราะโมเดล business ที่เราคิดอยากให้มันเกิดขึ้นคือคุณรวยรวยไป ผมดียินดีด้วย แต่การรวยของคุณต้องดึงคนตัวเล็กๆ ให้รวยไปกับคุณด้วย โมเดล business แบบนี้ครับที่จีนใช้และประสบความสำเร็จมาตลอด เขาทำให้คนตัวใหญ่รวย ขณะเดียวกัน เอส เอ็ม อี โอ ท็อป จีนรวยหมด อาลีบาบาคือตัวอย่างที่ชัด เห็นไหมฮะ แจ็คหม่าทำแพลตฟอร์ม แต่แจ็คหม่าจะรวยก็ต่อเมื่อ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ของจีนขายของผ่านแจ็คหม่า โมเดลแบบนี้ครับถ้าเราใช้กลไกตลาดทุน ใช้มาตรการทางภาษี ซึ่งเราบอกกันแล้วนะฮะพอเราไม่มีประชานิยมเนี่ยเราไม่ต้องไปเล่นกับภาษีเพิ่ม แต่เราจะลดภาษีในบางตัวบางหน่วยด้วยซ้ำเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ วิธีคิดแบบนี้ครับทำให้เราไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ แต่เราแก้ปัญหาเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นได้อย่างรวดเร็วนะฮะยังไม่ต้องรวมไปถึงการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยโดยออร์แกนิกเนี่ยจะโตปีนี้อีกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วนะฮะปีหน้านี่จะโตอีกอย่างต่ำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั้นมันเป็นนาทีทองของประเทศไทยครับ เราต้องสนับสนุนการท่องเที่ยวเพราะอะไร เพราะเงินจากการท่องเที่ยวเข้าสู่พื้นที่ชนบททั้งหมด เข้าสู่ต่างจังหวัดทั้งหมด พอเรามีเศรษฐกิจสายมูเนี่ยหมายความว่าการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นรายจังหวัดมากขึ้นนะฮะเรายังมีโมเดลอีกนะครับว่าการทำเศรษฐกิจสายมูต้องมีตลาดนัดประกบเสมอ แล้วสินค้าชุมชนมันจะขายได้ผ่านตลาดนัดนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยเวลาคนไปเที่ยวเขาก็มีตลาดมีผู้บริโภครองรับเลยทันที แบบนี้ยังทำได้อีก มีอีกเยอะครับพอดีเวลาหมดขอบคุณครับ
ปัจจุบันเนี่ยปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นค่อนข้างกระทบการใช้ชีวิตของเรานะครับรวมถึงกระทบเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะครับ และซึ่งต่อไปเนี่ยปัญหาเนี่ยน่าจะ burn งบสาธารณสุขค่อนข้างเยอะในอนาคตนะครับ ถ้าพี่หมูได้เข้ารับการเลือกนะครับ เข้าไปบริหารประเทศนะ พี่หมูมี นโยบายในการจัดการเรื่องนี้อย่างไร ให้ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องตรงจุดครับ และทำให้เราใช้ชีวิตกันได้ง่ายขึ้นขอบคุณครับ
ครับนโยบาย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นนโยบายที่แก้ยากและไม่ใช้เวลาอันสั้นแน่ๆ นะครับใช้เวลากันเป็นสิบปีแน่นอนฮะจีนเขาทำพยายามทำกันมาเป็นสิบปีกว่าจะแก้ตกนะครับผมว่าไทยถ้ายังไปอย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วจะไม่มีทางออกเลยด้วยซ้ำ แต่พรรคชาติพัฒนากล้าเสนอพันธบัตรป่าไม้อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับคือเปลี่ยนชาวไร่เนี่ยที่ปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดแล้วเขาเผาเนี่ยแล้วยังไงเขาก็เผาครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่เขายังปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอยู่เพราะอะไรเพราะหนึ่งที่ดินทำไร่ของไทยเนี่ยเป็นเกษตรแปลงเล็กเวลาเอาเครื่องจักรไปตัดเนี่ยมันตัดไม่ได้ครับมันได้แปลงเล็กๆมันไม่ start up cost มันแพงง่ายๆคืออย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าเขายังปลูกไม้อย่างเดิมเขาก็เผาเหมือนเดิมแก้ไม่ตกแล้วต่อให้เพื่อนบ้านไม่เผา หรือเพื่อนบ้านเขาก็ปัญหาเดียวกันนะฮะฉะนั้นการเปลี่ยนให้เขาไปปลูกไม้อย่างอื่นที่มีมูลค่าสูงกว่า นะฮะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างเช่นปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย ผมเทียบแล้วรายได้เนี่ยเขาจะสูงประมาณร้อยกว่าเท่าอ่ะ นะฮะขายเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยต้นหนึ่งประมาณสัก ห้าพันถึงหมื่นกว่าเนี่ยเป็นต้นกล้านะครับ แล้วไร่นึงเนี่ยขายได้เป็นมูลค่าประมาณสัก สองสาม ล้านบาทต่อไร่นะครับมันสูงกว่าปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดมหาศาลเลยปัญหาคือระหว่างที่เขาปลูกไม้ตรงนี้กว่าจะโตเนี่ยเขาเอาอะไรกิน นี่คือเหตุที่ทำไมเราต้องออกพันธบัตรป่าไม้รัฐออกให้หรืออีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยทำในรูปแบบสหกรณ์แล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างที่บอกนะอันนี้จะระดมทุนจากทั่วโลกได้เลยหรือรัฐบาลไทยจะทำก็ได้นะฮะตรงนี้มันจะได้คาร์บอนเครดิตซึ่งอนาคตเนี่ยการกีดกันการค้ามันจะไปกีดกันที่คาร์บอนเครดิต เราอาจจะเป็นประเทศที่ส่งออกคาร์บอนเครดิตได้ด้วย แล้วโมเดลนี้นะครับอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลย ลาวเวียดนามพม่า นะฮะแม้ทั้งกัมพูชาเราสามารถไปปลูกป่าแล้วก็ขายอย่างนี้ได้ในเมื่อชาวไร่เขาปลูกแล้วรวยอ่ะปลูกแล้วได้เงินอ่ะทำไมเขาจะไม่ทำปัญหาเศรษฐกิจต้องแก้ด้วยเศรษฐกิจครับ